ครับ สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับ เราจะมาทำการนะครับเอ่อเซตค่าของ Timer นะครับ ตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ในบทที่แล้วนะครับ ว่า register ต่างๆนะครับ ก็จะต้องมีค่าดังนี้นะครับ ทีนี้เราจะเซตอย่างไรนะครับ เราก็มาที่ Microvision สาม นะครับ เขียนโปรแกรมเซตค่า Timer นะครับ Project นะครับ New Project นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่านะครับ seven segment นะครับ seven segment นะครับ แล้วก็กด save นะครับ ก็มาเลือกเบอร์ ไอ ซี นะครับ ก็เลือก Atmel นะครับเอ่อเบอร์ที่ใช้เราก็นะครับเลือกอะไรครับ เอ ซี แปดเก้าสี่ห้าสอง นะครับ กดโอเคนะครับ add setup add code ไหมก็ add ไว้ก็ได้นะครับ add ไว้ก็ได้นะครับ ก็ add มานะครับ แล้วก็ new file นะครับ แล้วก็ไฟล์อะไรครับ save as นะครับเอ่อเป็นผมจะตั้งชื่อเป็น seven segment นะครับจุด c นะครับ seven segment หนึ่งนะครับจุด c แล้วก็กด save ปั๊บนะครับ ก็ seven seven segment หนึ่งจุด c ก็มานะครับ หลังจากนั้นก็ทำไมครับ source group แล้วก็ add seven segment หนึ่งจุด c เข้าไปไว้ในโปรเจกต์นั่นเองครับก็กด add นะครับ ก็เข้ามาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็ include special function register เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นก็ประกาศฟังก์ชัน main นะครับ void main เขียนฟังก์ชัน main นะครับ ไม่ใช่ประกาศเขียนฟังก์ชัน main นะครับ void main void นะครับ แล้วก็ปึ๊บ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 นะครับทำไงครับทำไงทำไง ก็นะครับพิมพ์นะครับ ตามที่เราได้เซตเอาไว้ tmod เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เราก็พิมพ์นะครับเอ่อ t อะไรครับ tmod นะครับ เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปครับ tcon นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เราก็พิมพ์นะครับ tcon นะครับ เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ต่อไปครับ อะไรครับ ie นะครับ ie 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 เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ แปดสอง นะครับ เราก็ทำไมครับ พิมพ์ ie เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ อะไรครับ แปดสอง นะครับ ต่อไปก็ ip นะครับ เท่ากับอะไรครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ สอง นะครับ ต่อไปครับ th ศูนย์ เท่ากับนะครับ แล้วก็ tl ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ด นะครับ เอ่อ ผมจำได้นะครับ ตรงนี้ ศูนย์ เอ็กซ์ อะไรครับ ec นะครับ th ศูนย์ หลังจากนั้นเมื่อเซตหมดแล้วเราก็ทำไมครับ เราก็ start timer นั่นเอง tr ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นมารอ interrupt นั่นเองนะครับ ก็รอ interrupt แล้วก็ y หนึ่ง อยู่กับที่นะครับ ทีนี้ฟังก์ชัน interrupt นะครับ เราต้องเอ่อรอ interrupt ตรงนี้นะครับ timer มันก็จะนับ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 นะครับ รอ interrupt ตรง y หนึ่ง นะครับ timer พอเราเซตค่าต่างๆมานะครับ start timer ปุ๊บทำไมครับ Timer ตรงนี้มันก็จะนับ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 พอมัน overflow ปุ๊บมันก็ set ที เอฟ ศูนย์เป็น หนึ่ง แล้วก็มาทำฟังก์ชัน interrupt นั่นเองนะครับในฟังก์ชัน interrupt เราก็ต้องทำไงบ้างครับ เราก็ต้องเคลียร์ ที เอฟ ศูนย์ นะครับเพื่อที่จะ interrupt ครั้งถัดไป แล้วก็ reload ค่าให้กับ ที เอช ศูนย์ กับ ที แอล ศูนย์ เพื่อที่จะนับ ห้าพัน microsec ถัดไปนั่นเองนะครับ ดูนะครับจะทำอย่างไรนะครับ ทีนี้นะครับฟังก์ชัน interrupt ต้องมีแน่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ while หนึ่งนะครับก็รอ interrupt พอ overflow ปั๊บต้องกระโดดมาทำฟังก์ชัน interrupt นะครับ ฟังก์ชัน interrupt เราจะตั้งชื่อว่า what นะครับเราก็ประกาศนะครับฟังก์ชัน interrupt เราก็ตั้งชื่อนะครับ Timer นะครับศูนย์นะครับ interrupt นะครับอันนี้ผมตั้งชื่อนะครับ ชื่อของฟังก์ชัน interrupt จะชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นไงครับ ตรงนี้ก็ what นะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับฟังก์ชัน interrupt แต่ interrupt vector เนี่ยนะครับ เป็น interrupt อะไรครับของ timer ศูนย์ก็ interrupt หนึ่งนะครับ ของ timer ศูนย์ก็ interrupt หนึ่งนั่นเอง interrupt vector นะครับ รู้ได้ยังไงว่า interrupt หนึ่ง ถ้าไม่รู้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูที่ ไอ อี นะครับ editor ไอ อี นะครับ ตรงนี้เป็น interrupt ศูนย์นะครับ อี เอ็กซ์ ศูนย์ ตรงนี้เป็น interrupt หนึ่งนะครับของ timer ศูนย์นะครับ interrupt หนึ่งนะครับ interrupt สอง interrupt สาม interrupt สี่ interrupt ห้านะครับ ของเราไปใช้ interrupt หนึ่งนั่นเองนะครับ interrupt ของ timer ศูนย์นะครับ ก็ได้อย่างนี้นะครับนะครับพอนะครับเราไล่มา main นะครับ main มันก็จะทำทำแต่ละบรรทัดนะครับทำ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 มานะครับพอมา while หนึ่ง timer มันก็จะนับนั่นเองเพราะว่าเราสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับพอเราสตาร์ทปุ๊บมันก็นับนะครับพอถึง ห้าพัน microsec ปุ๊บมันก็จะกระโดดมาทำบรรทัดแรกของฟังก์ชัน interrupt ตรงนี้นั่นเองนะครับทีนี้บรรทัดแรกของฟังก์ชัน interrupt เราจะต้องทำอะไรครับ เราก็ต้องเคลียร์ ที เอฟ นะครับ ที เอฟ ศูนย์เท่ากับหนึ่ง ที เอฟ ศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับเพื่อที่จะ interrupt ครั้งถัดไปนั่นเองนะครับ เป็นไงครับ ก็นะครับ ที เอฟ ศูนย์ ตัวนี้นะครับเราก็เคลียร์นะครับ เพราะว่าพอมันนับนับตัวนับของมันนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราสตาร์ทแล้วมันนับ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 พอ interrupt มันก็เซต ที เอฟ ศูนย์เป็น หนึ่ง แล้วก็กระโดดมาทำฟังก์ชัน interrupt นะครับ ฟังก์ชัน interrupt เราก็คือฟังก์ชันนี้นั่นเองนะครับ เราใส่ interrupt vector ไว้เป็น interrupt หนึ่งเราก็เคลียร์ ที เอฟ ศูนย์ นะครับครั้งแรกหลังจากนั้นก็ reload ค่าให้ timer นะครับ แต่ก่อน reload ค่าให้ timer เราก็ stop ไว้ชั่วครู่นะครับ stop อะไรครับ stop เอ่อ timer ไว้ชั่วครู่นะครับ ที อาร์ ศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่ครับศูนย์ก็ stop ไว้ชั่วครู่ หลังจากนั้นก็โหลดค่านะครับ ที เอช ศูนย์ เท่ากับอะไรครับ ศูนย์ x อี ซี นะครับ ก็คือโหลดค่าให้เท่ากับของเก่านั่นเองเพื่อที่จะเริ่มต้นนับใหม่นะครับ ให้ให้ได้อะไรครับ ห้าพัน microsec ครั้งถัดไปนั่นเอง T อะไรครับ ที แอล ศูนย์ นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์ x เจ็ดเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้น ที อาร์ อะไรครับศูนย์เท่ากับ หนึ่ง ก็ start timer แล้วก็เราจะเขียนโปรแกรมให้ทำอะไรก็เขียนต่อไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับ ดูนะครับว่า compile แล้วจะผ่านไหมนะครับ Compile แล้วจะผ่านไหมแล้วจะทำได้ไหมนะครับ ห้าพัน microsec interrupt หนึ่งครั้งจริงไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเรา compile อะไรใดๆ เรามา set option for target ก่อนนะครับ มาตรงที่ตรงนี้นะครับ option for target แล้วก็ทำไมครับ set นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ สิบสอง นะครับคิดตั้นเราใช้ สิบสอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ output นะครับ output แล้วก็ create hex file นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ compile ใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับศูนย์ error ศูนย์ warning นะครับ เราทำไมครับ ก็ไป simulate นะครับปุ๊บนะครับครั้งแรกเลยนะครับ ก็ทำไมครับ ก็มาทำบรรทัดแรกของ main นั่นเองนะครับ ก็ดูนะครับว่าเรา set timer ถูกไหมนะครับ ก็นะครับเรียก timer ศูนย์ขึ้นมาดูนะครับ tmod เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตรงเดี๋ยว tmod ตรงนี้จะต้องเปลี่ยนเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง ดูนะครับปุ๊บนะครับ ก็โหมดก็เปลี่ยนเป็นโหมดหนึ่ง สิบหก บิตนะครับ ก็ตัวนับเป็น สิบหก บิต ก็เป็น timer นะครับ ตรงนี้เป็น timer ก็ถูกนะครับ เราว่าเราเซตถูก tcon เท่ากับศูนย์นะครับ ก็ผ่านไปนะครับ ไอ อี เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ แปดสอง นะครับ ก็นะครับเซตนะครับ peripheral นะครับ interrupt เราก็อาจจะเรียกมาดูก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับว่า interrupt เราเซตถูกไหม interrupt source นะครับ ก็ของ timer ศูนย์นะครับ ก็ enable เป็น หนึ่ง ก็ถูกแล้วนะครับ ถูกแล้วนะครับ เวกเตอร์ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เราใส่เป็น interrupt vector หนึ่ง ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าเกิดใน assembly เราต้องเขียนเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ บี เอช นะครับ แทนคำว่า interrupt หนึ่ง แต่เราใช้ภาษา C เราเขียน interrupt หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ vector นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ผ่านไป ไอ พี ก็เซตผ่านไปนะครับ ที เอช ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ อี ซี เดี๋ยว ที เอช ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ตัวนับจะต้องเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ อี ซี ดูนะครับ ก็เซตปุ๊บนะครับ ที แอล ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ด นะครับ ดูนะครับ เซตปุ๊บนะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ด มาแล้วนะครับ ที อาร์ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง จาก status stop อยู่ก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็น status run นั่นเอง พอหลังจากทำบรรทัดนี้ดูนะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ run นะครับ พอ run ปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มนับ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 นะครับ ทีนี้นะครับเราเลือกนะครับ performance analyzer ขึ้นมาดูนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ตั้ง break point เอาไว้ที่บรรทัดแรกของฟังก์ชัน interrupt นะครับ ทีนี้พอเซตเสร็จมันก็มาหยุดที่ วาย หนึ่ง นะครับ หยุดที่ วาย หนึ่ง หลังจากนั้นมันทำไมครับ มันก็นับนะครับ เราลองกดดูนะครับ ทีละ step มันก็นับนะครับ ตรงนี้ มันก็นับเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ ที เอช ที เอช ศูนย์ กับ ที แอล ศูนย์ นะครับ ตรงนี้มันก็นับนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เลขมันเคลื่อนนะครับ พอเรากด step นะครับ มันก็นับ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 นะครับ ที เอช ศูนย์ กับ ที แอล ศูนย์ มันก็นับนะครับ นับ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 นะครับ ทีนี้เราจะดูภาพรวมนะครับ เรากด run เลยนะครับ พอมันมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะต้องเท่ากับ ห้าพัน microsec นะครับ ตรงนี้นะครับ total time ตรงนี้ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า นั่นเองดูนะครับ ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ แม่นมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สี่ error น้อยมากนะครับ นี่แหละครับคือผลการของการใช้ Timer นะครับ ก็คือจะช่วยให้ error ของการทำไมครับที่เราจับเวลาเนี่ยลดลงนะครับ ก็คือจะแม่นมากนะครับใช้ Timer เพราะว่า Timer ก็คือตัวจับเวลานะครับ ก็มาหยุดที่ ที เอฟ ศูนย์ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นทำไมครับก็ ที เอฟ ศูนย์ ก็ทำไมครับเท่ากับศูนย์นะครับ ก็เคลียร์นะครับ ที อาร์ ศูนย์ เท่ากับศูนย์ จาก stop ก็จาก run อยู่ก็กลายเป็น stop ดูนะครับปุ๊บ stop นะครับ แล้วก็ reload ค่านะครับ reload ค่าตรงนี้เป็น อี ซี ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ ที อาร์ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง พอหมดฟังก์ชันนี้แล้วมันก็ return กลับไป main นั่นเอง เพราะมันไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับ ในปีกาวงเล็บนี้นะครับ มันก็ทำไมครับ return กลับไป main แล้วก็รอ interrupt ครั้งถัดไปนั่นเองนะครับ Timer มันก็ทำไมครับ นับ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 นะครับ interrupt ครั้งถัดไปตรงนี้จะต้องเป็นอะไรครับหมื่นหนึ่งนะครับ ดูนะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับหมื่นหนึ่งนะครับ ก็มา stop ใหม่ แล้วก็เคลียร์ ที เอฟ ใหม่นะครับ แล้วก็ reload ค่าใหม่ตรงนี้นะครับ reload ค่าเสร็จก็ทำไมครับ กลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็อยู่กลไกของมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ เอ่อ นะครับ ก็ interrupt อย่างนี้นะครับ ทุกๆ ห้าพัน microsec นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมอัปเดต เซเว่น segment กันนะครับ ให้มันติดทีละหลักนะครับ หลักละ ห้าพัน microsec นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมควบคุม เซเว่น segment กัน โดยที่เราก็เขียนต่อจากโปรแกรมนี้แหละนะครับ เราก็เขียนไว้ในฟังก์ชัน interrupt นะครับ เราจะเขียนอะไรนะครับ ให้ เซเว่น segment มันทำอะไร เราก็เขียนเขียนเขียนลงไปในนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ บทหน้านะครับ บทนี้ก็คอนเซปต์ง่ายๆ ซื่อๆนะครับ ก็นะครับทำไมครับ ก็ให้มันทำไมครับ หนึ่งอะไรครับ ห้าพัน ห้าพัน microsec interrupt ครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ห้าพัน microsec interrupt ครั้งหนึ่งนั่นเอง พอ interrupt มาปั๊บ เราก็ทำไมครับ clear ที เอฟ แล้วก็ stop timer แล้วก็ reload ค่าใหม่นั่นเองให้มันนับนะครับ หลังจากนั้นก็ stop มันก็นับใหม่นั่นเองนะครับ ดูนะครับชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นะครับเริ่มแรกเลยปุ๊บนะครับ ก็มาทำที่อะไรครับที่ฟังก์ชัน main นะครับ มันก็ทำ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 นะครับทำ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 นะครับ ก็มาหยุดรออยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เคลียร์ performance analyzer นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดปุ่ม run ปุ๊บนะครับ แต่เราไม่ได้กด break point ไว้นะครับ ตรงนี้เอาใหม่นะครับ กด reset นะครับ กด reset นะครับ หลังจากนั้นทำไมครับ กด step นะครับ แต่มันปนกับ assembly นะครับ มันปนกับ assembly นะครับทำไงครับ ออกไปก่อนนะครับ compile ใหม่นะครับ Startup Code ตัวนี้จริงๆแล้วไม่ต้อง add ก็ได้นะครับ ถ้ามีปัญหาต่อการ simulate นะครับตะกี้มันไปทำใน Startup Code ซึ่งเป็น assembly นะครับ ก็นะครับทำทำนะครับ วาย หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เราก็ทำไมครับ reset นะครับ แล้วก็ทำไมครับ เอ่อ นะครับ ก็ตั้ง breakpoint ไว้ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ มันกระโดดมาตรงนี้นะครับ มันจะ มันจะต้องทำไมครับ มันจะต้องทำนะครับ ห้าพัน นะครับ เห็นไหมครับ ห้าพัน นะครับ ก็เคลียร์ ที เอฟ นะครับ แล้วก็ stop แล้วก็ reload ค่านะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเคลียร์เป็น ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหมครับ มันจะเคลียร์ตัวเองเป็น ศูนย์ ศูนย์ พอมัน overflow นะครับ เราต้องโหลดค่าเริ่มต้นให้มันนั่นเองนะครับ เป็น เป็นเหมือนกับครั้งแรกที่เราโหลดค่าเริ่มต้นให้มันตรงนี้ครั้งแรกนั่นเอง แต่เราไปโหลดใน interrupt นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราโหลดตรงนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันทำผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับ ต้องไป reload ใน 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 ในไหนครับ พอมันทำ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 มาตรงนี้นะครับ รอ วาย หนึ่ง interrupt พอมัน interrupt ปั๊บ มันก็มาเคลียร์ตรงนี้นะครับ เคลียร์ ที เอฟ แล้วก็หยุด timer ไว้ แล้วก็ reload ค่านะครับ แล้วก็สตาร์ทใหม่เพื่อที่จะทำไมครับ นับ เริ่มนับใหม่นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นมารอ interrupt ใหม่นะครับ เราก็ทำไมครับ ปุ๊บนะครับ มาตรงนี้ใหม่นะครับ ดูนะครับ ตอนที่มัน overflow มัน มันเซต มันเคลียร์ตัวเองนะครับ เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ถ้าเราไม่ reload ค่าตรงนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็นับ ศูนย์ ศูนย์ จนถึง หกห้าห้าสามห้า นั่นเอง ซึ่งจะไม่ได้ ห้าพัน microsec interrupt ครั้งหนึ่งจะทำไม่ได้นะครับ จะทำไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเราไม่ เราไม่เขียนไว้ตรงนี้ reload ค่าไว้ตรงนี้ จะไม่ใช่ ห้าพัน microsec interrupt ครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือ หกห้าห้าสามห้า interrupt ครั้งหนึ่งนั่นเอง ไม่ใช่ ห้าพัน interrupt ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตดูว่านะครับ มันจะเป็นล็อกล็อกล็อกของมันอยู่นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ ห้าพัน นะครับ อันนี้เป็น ห้าพัน นะครับ ต่อไปก็ หมื่นหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวก็ หมื่นห้าพัน นะครับ เห็นไหมครับ ล็อกล็อกล็อกตรงนี้เป็น หมื่นห้าพัน นะครับ เพราะว่าเราได้เซต reload ค่าตัว reload ค่าไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ พอนะครับ ถ้าเรากด step นะครับ มันก็ทำทำพอทำเสร็จไปไหนครับ ก็กลับไปฟังก์ชัน main นะครับ แล้วก็อะไรครับ แล้วก็เริ่มนับครั้งถัดไปนั่นเอง มันก็จะนับนับนับดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากด step มันก็นับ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 นะครับ พอมัน overflow ปั๊บ มันก็กระโดดมาทำนะครับ ตรงนี้เราก็เคลียร์ ที เอฟ นะครับ แล้วก็ reload ค่านะครับ ตรงนี้นะครับ reload ค่าเพื่อที่จะให้เหมือนกับอะไรครับ ตัวเริ่มต้นที่เรา reload ค่า เพราะว่าเราเซตค่าเริ่มต้นไว้เท่านี้ พอมาถึง วาย หนึ่ง ปุ๊บ ทำไมครับ ห้าพัน มัน interrupt ครั้งหนึ่ง ทีนี้เราต้องการ ห้าพัน ครั้งถัดไปใช่ไหมครับ เราก็ทำไมครับ มาเขียนไว้ตรงนี้นั่นเอง reload ค่าให้มันเริ่มนับใหม่นั่นเอง ตั้งแต่เท่าไหร่ครับ ก็ตั้งแต่ หกศูนย์ห้าสามห้า ไปจนถึงอะไรครับ หกห้าห้าสามห้า นั่นเองนะครับ ก็คือ อี ซี เจ็ดเจ็ด นั่นเองนะครับ มันก็จะทำไมครับ พอเราสตาร์ทปุ๊บมันก็นะครับกลับมามันก็นับใหม่นะครับ ก็พอนับครั้งถัดไปปุ๊บมันก็ได้ ห้าพัน นะครับ แล้วก็มันก็ทำทำทำนะครับ แล้วก็มันก็นับใหม่นะครับ พอครั้งถัดไปปุ๊บมันก็มานะครับ มันก็เซตนะครับ แล้วก็ทำทำทำ reload ค่าตรงนี้นะครับ reload ค่าดูลูกศรสีเหลืองนะครับ แล้วก็ทำนะครับ หลังจากนั้นก็มารอ interrupt ใหม่ พอ interrupt ครั้งถัดไปปุ๊บเราก็เคลียร์ ที เอฟ ใหม่นะครับ มันทำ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 นะครับ มันก็จะเป็นวัฏจักรของมันอยู่อย่างนี้นะครับ ครั้งละเท่าไหร่ครับ ครั้งละ ห้าพัน microsec นั่นเองนะครับ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า วินาทีนั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเอง เราก็ reload ค่าไว้ในอะไรครับ ฟังก์ชัน interrupt เพราะว่านะครับ มัน reload ค่าเองไม่ได้นั่นเอง โหมดหนึ่งเราก็ต้อง reload ค่าให้มัน โดยเราเขียนเป็นโค้ดไว้ในฟังก์ชัน interrupt นั่นเอง พอมัน interrupt ครั้งหนึ่งก็มันเคลียร์ตัวเองนะครับ เป็นศูนย์ทั้งคู่นะครับ ตรงนี้ ศูนย์ห้า เนี่ยก็คือมันทำบรรทัดนี้ผ่านมาแล้วนั่นเอง มันเลยกลายเป็น ศูนย์ห้า นะครับ มันก็ยังนับอยู่นะครับ ศูนย์ห้า ปุ๊บเราก็ reload ค่าเป็นอะไรครับ อี ซี ให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ เจ็ดเจ็ด ก็สองไบต์ตัวนี้ถ้าประกอบกันแล้วทำไมครับ ก็เป็นอะไรครับ หกศูนย์ห้าสามห้า นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นมันก็ทำไมครับ มันก็นับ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 นะครับ ตรงนี้มันก็นับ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 ไปจนถึงอะไรครับ พอ ห้าพัน ครั้งถัดไปปั๊บ มันก็ interrupt นะครับ แล้วก็มันก็เคลียร์ ที เอฟ นะครับ แล้วก็นับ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 นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไม่นะครับ ถ้าเราไม่ได้เซตตรงนี้นะครับ สมมุติเราค่าทิ้งนะครับ มันจะ interrupt ครั้งละเท่าไหร่ครับ ดูนะครับ ดูนะครับ มันจะ interrupt ครั้งละเท่าไหร่ครับ ถ้าเราไม่เซตนะครับ ดูนะครับ มันก็ทำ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 มารอตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ มัน interrupt ครั้งแรกมันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าเราไม่ได้กด breakpoint เอาไว้นะครับ เอาใหม่นะครับ เรากด reset นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่แหละครับ ปัญหาของ Startup Code นะครับ นะครับ เราก็มา debug ใหม่นะครับ เรากด breakpoint ไว้ตรงนี้นะครับ มันก็ทำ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 มานะครับทำทำนะครับ มาหยุดที่ y หนึ่งนะครับ เราก็เคลียร์นะครับ performance analyzer เราดูนะครับ ครั้งแรกมัน interrupt เท่าไหร่ครับ ห้าพัน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มัน interrupt ห้าพัน เราก็ทำไมครับ ปุ๊บปุ๊บนะครับ บรรทัดนี้เราค่าทิ้งนะครับ มันข้าม มันไม่ทำนะครับ หลังจากนั้นมาก็ ที อาร์ ศูนย์ เท่ากับหนึ่ง ครั้งถัดไปตรงนี้จะไม่เท่ากับหมื่นหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ reload ค่านะครับ สองบรรทัดนี้เราค่าทิ้งนะครับ เราค่าทิ้งเราไม่เอานะครับ ครั้งถัดไปคุณว่าเท่าไหร่ครับ มันก็หกกว่าๆนะครับ เพราะว่ามันเซตตัวเองเป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้ พอมันมานับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันนับนะครับ มันไม่ได้เริ่มนับที่เท่าไหร่ครับ หกศูนย์ห้าสามห้า นะครับ มันนับ มันเริ่มนับที่ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ เปรียบเสมือนกับศูนย์ศูนย์นะครับ ตรงนี้ ดูนะครับ ครั้งถัดไปมันจะไม่ได้หมื่นนะครับ ตรงนี้ดูนะครับ มันจะได้เท่าไหร่ครับ ไป เจ็ดหมื่น นะครับ มัน interrupt ทีละ หกหมื่น นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า error นะครับ จะไม่ได้ ห้าพัน microsec ตามที่เราต้องการนะครับนะครับ เพราะว่า หกหมื่น นะครับ มัน interrupt มันนับครั้งละ หกหมื่น นั่นเองนะครับ ดูนะครับ เคลียร์เป็นศูนย์ปุ๊บ interrupt ครั้งถัดไปนะครับ มันก็นับทีละ หกหมื่น นั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นออกไปก่อนนะครับ เราก็ทำไมครับ เอาฟังก์ชันนี้กลับคืนมานะครับ แล้วก็ compile มันก็จะ interrupt ทุกๆ ห้าพัน microsec นั่นเองนะครับ คอนเซปต์อยู่เท่านี้เองนะครับ บทนี้นะครับ ใครไม่รู้เรื่องก็กลับไปดูใหม่นะครับ หรือนะครับไม่น่าที่จะถึงระดับที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมว่าไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะว่า Timer Interrupt เนี่ยได้อธิบายมาตั้งแต่ชุดที่สองแล้วนะครับ ก็ครับบทนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ